สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะไป โลตัส วันนี้เราจะต้อง ได้กินจุ้ง น้องเพชรจะได้กินกุ้ง
สายพันธุ์อะไร มีหลายสายพันธุ์
ฮะ
มีหลายสายพันธุ์
ก็กินไอ้นี่เลยตัว นอกอะ
สายพันธุ์ไหนอะ
Lobster
ไม่มี ห้างไหน
มี ห้างเซ็นทรัลเนี่ย
ไม่มี
วันนี้เราจะได้กินกุ้ง น้องเพชรจะได้กินจุ้ง
กินลงน้ำก่อนไหมคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยัง
ไปจริง
เออก็เนี่ย
เหลือทางอยู่
โอ้ สวัสดีค่ะย่างน้องเพชร เรียกปู่ก่อนปู่ ปู่
นี่ปูกันปู ย่า แก้ม แก้ม เต๋า ป๊าป๊า มาม่ามาม่า
มาม่าก่อน
เรียกเล็บยาวโอ้ บ้านมันไป
แค่นี้เหรอเสร็จแล้วเหรอ
เราจะไปเที่ยวกัน
เราจะไปกิน
เที่ยว
จุ้ง
ไปไหนได้
เราจะไปตกกุ้งกันนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เราจะไปตกกุ้งบ่อหน้าบ้าน
เราคุณตกที่ไหน
อ้าว เดี๋ยวก็รู้4 โมงเย็นจะได้ตกกุ้งหรือเปล่า
อ๋อตอนนี้ ฉันผอมลงหรือฉันอ้วนขึ้นเนี่ย กินโซเดียมเยอะมากเลยอ้วน
โอเค บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย <laughs>